ครับสวัสดีครับนี่เจเจ้าแมวครับวันนี้นำทางการเปลี่ยนลูกบิดประตูใหม่นะครับ ตัวเดิมมีปัญหา
ใช่หรือเปล่า
บิดล็อกไม่ได้นะครับ บิดแล้ว เปิดไม่ได้นะครับ บิดนะครับมีปัญหา มันติดแล้วก็เอาหมุนตัวนี้ออกแล้วนะครับ มีปัญหาก่อนอันนี้มันค้างบิดล็อกไม่ได้ ไอ้ล็อกแล้วเปิดไม่ได้ โอเค ก็เลยซื้อ
ตัวจิ้มมันเลยบ่
ตัวใหม่มา กุญแจนะครับ สองสามลูกมั้งในสามลูก ตัวนี้ที่ติดนะครับตัวนี้ที่มีปัญหา ตัวล็อกนี่แหละมันบิดแล้วมันไม่เปิดนะครับ สุดท้ายต้องแกะออกนะครับเวลาปิดแล้ว เปิดไม่ได้นะครับ แมวก็เลยจะมาเปลี่ยนตัวใหม่นะตัวนี้ โอเค เป็นตากล้องจำเป็นให้หน่อย โอเค จะสั้นนะเจ๊
บอสั้นดอก
โอเคแรก ต้องรื้อตัวลูกบิดตัวเดิมออกก่อนนะตอนนี้จะมีตัวกดล็อกตัวนี้อยู่ตรงนี้เจ๊ นะใช้เช็ดแรมก็ได้หรือว่าตัวกดที่เขาแถมมาให้นะ มันจะมี ที่ให้กดอยู่นะมีรูให้กดอยู่นะ โอเคกดเข้าแล้วดึงออกนะครับ ตัวนี้บางทีก็หมุนออกซ้ายนะถ้าไม่ออกก็ต้องใช้ประแจ จับแป๊บหมุนออกนะออกซ้าย บางคนก็ทำไม่เป็นนะครับ แล้วก็ขันซีแชร์ออกเห็นสว่างอยู่ไหมเจ๊ชัดอยู่เนาะ จะได้ไม่ต้องเปิดแฟลชนะครับ ขันจากด้านในฮะตอนนี้เปิดเข้าใน เปิดเข้าด้านไหนก็ขันด้านนั้นนะครับ ปัญหาก็คือ ล็อกแล้วเปิดไม่ได้นะครับ โอเค ไม่ออก เอาชุดนี้ออกมานะครับ โอเค ต่อไปก็ แกะชุดใหม่นะฮะ กรีดกัน โอเค
จักบาท จักบาท
180 บาท ลองปลดล็อกดูก่อนนะฮะลองบิดนะฮะมันเปิดได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนตอนนี้มีตัวกดให้หรือเปล่าไม่รู้
มีแล้วเนาะ
อ๋อนี่ครับจะมีตัวกด
อืม
ชุดใหม่มันจะมีตัวกดให้แต่ต้องเก็บไว้นะตอนนี้ ใส่พวงกุญแจไว้ จะมีชุดเก็บปงเก็บปล่อยให้เลยน็อตให้ด้วยนะครับ โอเค สำคัญเราก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ต้องกดออก ดูกันตัวไหนตัวในตัวนอกตัวนี้นะฮะเนี่ย ก็จะมีประแจให้เหมือนลูกกุญแจให้กดอยู่ ล็อกตรงไหนอ๋อเนี่ย โอ้ตัวนี้ต้องบิดหาหน่อยนึงนะครับ มันจะไม่อยู่ตรงแล้วแหละ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ฝา โอเค ตัวนี้ ต้องขันตัวด้านข้างนี้ออกก่อน ตัวเดิมนะครับ
ตัวพุ่นน้ำแม่นบ่ ตัวพุ่นดิ
ตัวไหน
ฟังทางพุ่นเด้
เอาตัวนั้นออกแล้วไงเจ๊
บ่ตัวใหม่ไหม อันนั้น
ตัวนี้ไม่ต้องตัวนี้ก็ใช้ตัวเดิม
อืม
เดี๋ยวดูกันถ้าสีไม่สวยก็เปลี่ยนตัวใหม่
แม่มาหรือยังล่ะ แม่ยังไม่มาหรอ
โอเค ใส่นี่ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งขันล็อกนะครับ สวม ชุดกุญแจตัวใหม่นะครับ สวมไม่เกี่ยวล็อกก่อน เห็นไหมเจ๊เปิดแฟลช
เห็นเห็นเห็น
มันจะไม่ชัดอะเดี๋ยวนะ เปิดแฟลชหน่อยนะครับ ต้องดันตัวนี้นะฮะนี่ ล็อกเนาะ ให้เข้า โอเคแล้วก็ลองนะครับ
อืม
ลองเวลาเราบิดที่จะเปิดนะครับ ว่ามันได้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็โอเคนะครับนี่ โอเค ใส่ฝา เตรียมล็อก น็อตนะครับสี่แฉก สองตัว ตัวนี้ต้องขันให้แน่นเลยนะครับ ของเราเกี่ยวสุด โอเคสุดพอดี ก็ยึดตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวที่ ตัว ไลล็อกก่อนนะครับ นี่อาจจะไม่สนิทเท่าไหร่อันนี้มันเป็นสำเร็จนะครับมา ให้มาเท่าไหร่เราก็ใส่แค่นั้นแหละ ลองดูนะเผื่อใครจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเวลาจะเปลี่ยนลูกบิดด้วยตัวเอง โอเคต่อไปก็
มารถเช่นน้อง
ใส่ตัว ฝาล็อกนะครับ
ตัวนี้บ่ต้องหมุนบ่
ตัวนี้น่าจะเป็นล็อก มันจะมีแบบหมุนกับไม่หมุนนะ
ตัวมันมีอันแขวมันมีเดือยมัน
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นฟันล็อก เหลี่ยมล็อกก็ดูว่าฝั่งไหนได้ ล็อกไปนะ
อืม
โอเคหมุนล็อกหน่อยหนึ่งนะครับก็หมุนเหมือนกันแต่มันเข้าล็อก โอเคอยู่แล้วนะครับไม่หลุด ตัวนี้ก็ดูเหลี่ยมล็อกเหมือนกัน ตัวนี้นะ เหลี่ยมล็อกนี้ก็กดเข้าตรงล็อกนะครับ
เรียบร้อย
โอเคตัวนี้ ล็อกแล้วกดเปิดได้นะครับ ที่สำคัญคือลองกุญแจก่อนนะครับ ล็อกนะครับเปิดด้านหน้านะครับ กันอย่าเพิ่งนั่นนะลองท่านลองกุญแจก่อนนะ โอเค เปิดได้นะครับ ลองปิด เปิด ปิด ล็อกนะครับ โอเค ตัวนี้เปลี่ยนก็ได้นะจะได้สีใหม่ โอเค ตัวนี้มันสีเงินไง ตัวนี้ออก ใส่ตัวนี้ มันจะหนากว่ากันไหมเนี่ย
อืม
มัน
ลงไปสิไปงานศพเขาเลย
ตัวนี้เหมือนจะใหญ่กว่านะ ลองกัน
แม่วินบ่ เห็นเพิ่นเอาการ์ดไปให้อยู่ ให้นางหน่อยแจกให้ ให้นางหน่อยแจกให้
โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวลองกัน พอดีหรือเปล่า
โอเค
โอเค ล็อกได้เปิดได้นะครับ โอเคครับอ่ะยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะ ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับและชมงาน เอาละ ได้แล้วครับลูกบิดประตูใหม่